คลิปนี้พ่อมาอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ฟังอีกนะคะ โอเค ครับ อืม เก่งมากลูก คลิปนี้พ่อจะอ่านตอน เหตุแห่งการเบียดเบียน นะ ลองมาฟังดูนะ ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างไร นะ ลองดู เผื่อลูกโตไปจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะ จอมเทพถามพระพุทธเจ้าอย่างนี้ลูก ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจะเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีเบียดเบียนแก่กันและกันเล่าพระเจ้าค่ะ จอมเทพความอิจฉาและความตระหนี่นั้นแล เป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ปรารถนาอยู่ว่า เราจะเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันได้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงไม่มีพระเจ้าค่ะ จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รักนั่นแลเป็นต้นเหตุ เมื่อสิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่ก็ไม่มี ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักนั้นเล่า มีอะไรเป็นต้นเหตุ เมื่ออะไรมีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงไม่มีพระเจ้าค่ะ จอมเทพสิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักนั้น มีฉันทะความพอใจเป็นต้นเหตุ เมื่อฉันทะไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รัก และสิ่งไม่เป็นที่รักก็ไม่มี นี่คือเหตุแห่งการเบียดเบียนลูก ก็เกิดจากความอิจฉา และความตระหนี่นั่นเอง นะ โลกต่อไปก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะลูกนะ นะ อย่าเป็นคนตระหนี่นะลูกนะ นะ และอย่าเป็นคนที่อิจฉานะลูกนะ ต่อไปนะ นำไปปรับใช้ได้ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ลูกได้ยินได้ฟัง เป็นลาภอันประเสริฐสูงสุดแล้วลูก อืม เก่งที่สุดเลยลูก